Walk strong and don't forget to pose. You know what it is. Cue the camera and
Energy.
Energy. Energy. Take your time. Energy. Be fun.
คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่ตอบได้เลยว่าเป็น a real autumn winter สำหรับที่มันควรจะเป็นในสายตาท่านอีกนะคะ แล้วก็เป็นไอเทมที่ใส่ง่าย เป็นไอเทมที่สามารถ mix and match ในตู้เสื้อผ้าของคุณได้ เป็นสีสันที่รู้สึกว่ามันคลาสสิก แต่มันยังป๊อปอยู่ตลอดเวลา จะเป็นผู้หญิงที่เท่ๆ elegance แล้วก็มีความ feminine จะมีความเป็นแบบสีทอง สี เลือดหมู แต่ว่าบกโด ส่วน cutting ต่างๆเนี่ยก็เริ่มจากอะไรที่มันมีความเข้าตัวทะมัดทะแมง แต่ก็ติดสนุกมากๆ แล้วก็จบราตรีด้วยหวานๆ จริงๆแล้วเนี่ยต้องย้อนไปอีกนิดนึงคือเขาเริ่มเดินจากสะพานอเล็กซานเดอร์เดทวาแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ยามค่ำคืนไปถึงปลาสวงโดมนางเดินไกลมากค่ะ ส่วนไหนจาก 90s นะคะ น่าจะเป็นพวก 1 คือสีที่มีความเป็นอนาล็อกนะคะ แล้วก็เพลงการรู้สึกแบบดิสโก้นึกถึงช่วงเวลาที่เราแบบเหมือน นางแบบยุค 90 ลินดา พวกอะไรที่มันมีความเป็นแบบผู้หญิงที่แข็งแรงและสวยที่สุด แล้วก็พูดถึงสีทอง ที่ทำเป็น quilt มีความเสน่ห์หลาย ๆ อย่างที่อยู่ในนั้น แล้วก็รวมถึง silhouette บาง silhouette ที่อาจจะต้องกลับไปสู่ยุค 90s แต่ว่าปรับให้มัน fresh ขึ้น ส่วนใหญ่จะเห็นในสูท Styling ในรอบนี้นะคะ มีกลิ่นอายของความเป็น 90 อยู่ แต่ 90s เนี่ยมีความซนด้วย elegance ด้วย แต่ก็ทุกอย่างเนี่ยก็จะมีความบิด ความสนุก ความ hip เคยของตัวเอง เช่น มีหมวกนะคะ แล้วก็มีหมวกแบบ bucket ลงมา มีแว่น มี chain เราพยายามจะบิดความเป็นสมัยที่มันเป็นยูนิฟอร์มมาก ๆ แต่แล้วมา twist กับความเป็น street มาก ๆ ในปัจจุบันจิวเวลรี่ที่มีความสนุกมากขึ้น มีความเป็นป๊อปมากขึ้น ประมาณนี้ค่ะ
ไม่เดี๋ยวพิมพ์ทีละคนนะแล้ว
นั่งถ่ายรูปไปก่อน
ลายพิมพ์เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 อารมณ์ อย่างแรกก็คือเป็นลายพิมพ์ที่ได้ inspiration มาจากคอลเลคชันที่เป็นแวกไซที่มันเป็นการดึงสีลงมานะคะ แต่ตอนนั้นเป็นดอกไม้ แต่รอบนี้พูดถึงการดึงสีของเป็นสีหยดสีข้างในเนี่ยก็แฝงไปด้วย ลายที่เขียนเป็นกราฟิกข้างในอีกทีหนึ่ง ส่วนอีกลายหนึ่งเนี่ยด้วยความที่แบบเป็นผู้หญิงกระฉับกระเฉงก็จะนึกถึงม้า เขียนเป็นลายแบบกราฟฟิตี้ข้างในอยู่ข้างใน ซึ่งจะอยู่ในผ้าพันคอ แล้วก็รวมถึงเรื่องของ accessory ต่างๆ ชิ้นที่ชอบที่สุดดีกว่าของท่านหญิงก็คือพวกซิปบนคอ ติดคอต่างๆนะคะ แล้วก็มีตัวห้อย รวมถึงที่เราทำมาใหม่คือการใส่ข้อมือแบบพัน แล้วก็หูที่มีลักษณะเป็นการขด เป็นเราจะใช้ความเป็น elastic ความเป็นเหมือนยืดหยุ่นเข้ามาจะให้มีผู้หญิงใส่แล้วมันดูมีความมิติ มีอะไรที่น่าสนใจ เราจะไม่ใส่อะไรที่มันดูแฟลตคอลเลกชันนี้เป็นผ้าทวีตค่ะ เป็นผ้าทวีต เป็นผู้หญิงซนๆนะคะ elegant sexy หวานๆ แล้วก็มีความเป็นแบบ fresh pop แล้วก็มีความเป็น 90s ที่อยู่เป็นข้างหน้าเป็น cover นะคะ เป็นพลาสติกอยู่ข้างหน้า cutting เนี่ยก็จะเป็นลักษณะความยาวเนี่ยก็คือสั้นตรง angle แล้วก็ยาวถึงข้างหลังนะคะว่าผู้หญิงสมัยนี้ก็จะเป็นคนกระฉับกระเฉง เราจะไม่เหยียบกระโปรงตัวเองเด็ดขาด ทรงเป็นกุหลาบ ดูทิวลิป แล้วก็เนี่ยค่ะผู้หญิงซน โอเค เป็น pencil skirt pencil skirt เป็นกระโปรงที่ทุกคนจะรู้สึกว่านี่คือแบรนด์สิริวัณวรี ลาย pencil skirt เนี่ยก็จะเป็นลายเหมือนลายเช็ค ชาว winter ชอบใส่กัน แล้วก็จะใส่ความเป็นโซ่ เสื้อด้านบนก็จะเป็นกึ่งกิโมโนญี่ปุ่น layer ด้านในเนี่ยก็จะเป็นผ้าบุหงาหรือตูลแบบพิเศษ ซึ่งตรงปลายเสื้อหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็แอบแฝงไปด้วย bead หรือว่าพลอย finish touching โดยการที่เป็น belt chain นะคะ ซึ่งจะห้อยมุกที่เป็นบาโรกแล้วก็เราก็จะใส่หมวกเป็นผู้หญิงที่ซน ๆ แต่ว่าเพิ่มขนนกเข้าไป อันนี้เป็นการผสมผ้านะคะ คือเอาเป็น layer แบบสีทองบาง เป็นหนึ่ง layer ข้างบนเป็นผ้ากึ่งสปอร์ต ด้วยความที่ว่าช่วงนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติอะเนาะ แล้วก็เราก็ต้องมีการใช้ reuse ผ้าเก่าเข้ามา แต่เราก็มีการ twist ทำ texture ผ้าของตัวเอง เป็นทรงข้างบนเป็นโบเรโรแต่แขนเสื้อเป็นทรงกิโมโน แล้วก็กางเกงก็จะเป็นกางเกงแบบ boy ทรงสามารถแบบว่าใส่แล้ววิ่งได้สบายนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คือเราก็จะมีความสนุกของ หมวก อันนี้ก็จะเป็นหมวกที่แบบว่าเป็น billionaire ขึ้นมา แต่ billionaire ในที่นี้คือเป็นลูกไม้นะจ๊ะ แล้วข้างในเป็นตูน แล้วก็มีแบบว่าเป็นเข็มขัด มันก็ยังมีความบิด มีความสนุกอยู่ แล้วก็ตบท้ายด้วยถุงน่องเป็นถักนะคะ แล้วก็ ankle boot ที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าขายาว ใครที่ขายาวแล้วก็ขายาวอีก ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่สูงมาก ก็ยิ่งขายาวไปอีก อะไรอย่างเงี้ย สำหรับผู้ชายเนี่ยก็คือมีนอกจากเป็นพวก bead ต่างๆแล้วเนี่ยจะมี cuff link และผู้ชายและไม่ใช่ผู้ชายที่เจาะหู เราก็มีต่างหูให้นะคะรวมถึงอีกมากมายเลยค่ะ ที่ทุกคนต้อง discover ใครที่เป็นแฟนกิฟติดผมก็มีเช่นเดียวกัน ยังไงก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมาเขาเรียก discover มาได้จับสัมผัส detail คุณจะรู้สึกประทับใจแล้วคุณรู้สึกอบอุ่น สิ่งที่คุณต้องมีไว้คืออะไรที่อบอุ่นอยู่ในใจคุณเสมอ